สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของประมวลจริยธรรมของผู้บริหารท้องถิ่นกันนะครับ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้ประกาศประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่น ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2565 นะครับ แล้วก็เขาให้มีผลบังคับใช้ถัดจากวันประกาศ ก็คือตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไปนะครับ ใน รายละเอียดของประมวลจริยธรรมตรงนี้นะครับ ก็เป็นประมวลจริยธรรมของผู้บริหารท้องถิ่น ซึ่ง เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ มาตรา 76 วรรค 3 ซึ่งได้บัญญัติเอาไว้ให้รัฐเนี่ยพึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆนะครับ ซึ่ง ใน รายละเอียดนะครับ ในข้อที่2นะครับคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใน ประกาศประมวลจริยธรรมนี้นะครับเขาหมายถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล เมืองพัทยา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น แต่ไม่รวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับ ทีนี้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยก็หมายถึง1เนี่ยก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกเมืองพัทยา นี่คือผู้บริหารท้องถิ่นตามประมวลฉบับนี้นะครับ ใน วงเล็บ2ก็หมายถึงรอง นายก ทั้งในส่วนของอบจ.เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลรวมถึงเมืองพัทยาด้วยนะครับ 3เนี่ย เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เลขานุการ นายกเทศมนตรี เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เลขานุการนายกเมืองพัทยา ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา 4 ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ประธานที่ปรึกษาและที่ปรึกษานายกเมืองพัทยา 5 ผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการ ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น ประธานที่ปรึกษาที่ปรึกษาท้องถิ่น และที่ปรึกษาท้องถิ่น นะครับ ที่มีกฎหมาย อื่นจัดตั้งนะครับ นี่คือในความหมายของคำว่าผู้บริหารท้องถิ่น ตามประมวลจริยธรรมผู้บริหารท้องถิ่นฉบับนี้นะครับ ต่อมาในข้อ 3 ของประกาศเนี่ย ได้กำหนดเอาไว้ว่า ผู้บริหารท้องถิ่นจะต้องยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศนะครับ ก็ได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยจะต้องดำรงตนดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บ1เนี่ยจะต้องปกป้องดูแล และยึดถือประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเอกราชและอธิปไตยของชาติ และไม่ประพฤติตนอันอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิของชาติ วงเล็บ2จะต้องยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักศาสนาที่ตนนับถือ และเคารพความแตกต่างของแต่ละศาสนา วงเล็บ3จงรักภักดีและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ วงเล็บ4ยึดมั่นและธำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วงเล็บ5เป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาไว้ และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ต่อมาในข้อ 4 ผู้บริหารท้องถิ่นพึงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี และรับผิดชอบต่อหน้าที่ โดยอย่างน้อยจะต้องดำรงตนดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้ประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มความสามารถ ด้วยความรับผิดชอบ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ เป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ และปราศจากอคติ วงเล็บ 2 ไม่ใช้หรือยินยอมให้ผู้อื่นเนี่ยใช้สถานะ หรือตำแหน่งของตนไปแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้ โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในทางทรัพย์สินหรือไม่ก็ตาม วงเล็บ 3 ไม่เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ในประการที่อาจจะทำให้กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ วงเล็บ 4 ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ วงเล็บ 5 ไม่ใช้หรือบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทางราชการ เพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น วงเล็บ 6 ไม่กระทำการใด ที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ศรีของการดำรงตำแหน่ง วงเล็บ 7 แสดงความรับผิดชอบตามควรแก่กรณีเมื่อปฏิบัติหน้าที่บกพร่องหรือว่าผิดพลาด ต่อมาในข้อ 5 นะครับ ผู้บริหารท้องถิ่นพึงกล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม โดยต้องดำรงตนดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมเป็นกลาง และปราศจากอคติ โดยไม่หวั่นไหวต่ออิทธิพล แรงกดดัน หรือกระแสสังคมอันมิชอบด้วยกฎหมาย วงเล็บ 2 ยึดมั่นในกฎหมายและไม่ใช้ช่องว่างทางกฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น วงเล็บ 3 คำนึงถึงระบบคุณธรรมในการแต่งตั้งผู้สมควรดำรงตำแหน่งต่างๆ วงเล็บ 4 ต้องเปิดเผยข้อมูลการทุจริต การใช้อำนาจในทางที่ผิด การฉ้อฉล หลอกลวง หรือการกระทำอื่นใดที่ทำให้ราชการเสียหายต่อเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ วงเล็บ 5 เปิดเผยหรือให้ข้อมูลข่าวสารอันอยู่ในความรับผิดชอบของตน อย่างถูกต้องครบถ้วนและไม่บิดเบือนแก่ประชาชน ต่อมาในข้อ 6 เนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นพึงยึดถือประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม และมีจิตสาธารณะ โดยอย่างน้อยต้องดำรงตนดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 มีอุดมการณ์ในการทำงานเพื่อประเทศชาติและต้องถือเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสิ่งสูงสุด วงเล็บ 2 ไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญและกฎหมาย วงเล็บ 3 ไม่นำข้อมูลข่าวสารอันเป็นความลับของทางราชการซึ่งตนได้มาในระหว่างอยู่ในตำแหน่ง ไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่เอกชนทั้งในระหว่างการดำรงตำแหน่งและเมื่อพ้นจากตำแหน่ง วงเล็บ 4 มีจิตสาธารณะจิตอาสาและอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม วงเล็บ 5 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบโดยมุ่งหมายให้ทุกภาคส่วนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมผาสุกและสามัคคีปรองดอง ต่อมาในข้อ 7 ผู้บริหารท้องถิ่นพึงปฏิบัติหน้าที่โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานโดยอย่างน้อยต้องดำรงตนดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานที่มีคุณภาพโปร่งใสและตรวจสอบได้ วงเล็บ 2 ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบแบบแผนของทางราชการโดยคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ วงเล็บ 3 อุทิศเวลาแก่ราชการไม่เบียดบังเวลาราชการไปประกอบธุรกิจหรือกระทำการอื่นใดเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่น วงเล็บ 4 เอาใจใส่สุขและรับฟังเรื่องราวร้องเอาใจใส่ทุกสุข นะครับและก็รับฟังเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนและรีบหาทางช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและเท่าเทียมกัน วงเล็บ 5 รักษาความลับของทางราชการ เว้นแต่เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่และอำนาจตามกฎหมาย วงเล็บ 6 รักษาทรัพย์สินของราชการและใช้ทรัพย์สินของราชการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์อย่างประหยัดคุ้มค่า ระมัดระวังไม่ให้เสียหายหรือสิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็นและไม่นำไปใช้เพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่น ข้อ 8 ผู้บริหารท้องถิ่นพึงปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ โดยอย่างน้อยต้องดำรงตนดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม เสมอภาค เท่าเทียม ปราศจากอคติ และไม่เลือกปฏิบัติ โดยการใช้ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือเหตุผลของความแตกต่างทางเชื้อชาติ ถิ่นกำเนิด ศาสนา เพศ เพศสภาพ อายุ ความพิการ สภาพทางกาย สุขภาพ หรือสถานะทางเศรษฐกิจหรือสังคม รวมทั้งเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ วงเล็บ 2 ปฏิบัติต่อประชาชน ผู้ร่วมงาน และผู้เกี่ยวข้องอย่างให้เกียรติ วงเล็บ 3 ไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งการเป็นผู้บริหารท้องถิ่นเข้าไปก้าวก่าย หรือแทรกแซงการปฏิบัติราชการ การดำเนินการ การบรรจุ แต่งตั้ง โยกย้าย โอน เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน และการดำเนินการทางวินัย หรือการให้พ้นจากตำแหน่งของข้าราชการ ซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่ ทั้งนี้เว้นแต่เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่และอำนาจตามกฎหมาย วงเล็บ 4 ไม่ยินยอมให้คู่สมรส ญาติสนิท บุคคลในครอบครัว หรือผู้ใกล้ชิดก้าวก่าย หรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง หรือผู้อื่น วงเล็บ 5 ปฏิบัติต่อองค์กรธุรกิจที่ติดต่อทำธุรกิจกับหน่วยงานของรัฐตามระเบียบ และขั้นตอนอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกปฏิบัติ ข้อ 9 ผู้บริหารท้องถิ่นพึงดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ โดยอย่างน้อยต้องดำรงตนดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 รักษาจรรยาของตนให้ดี น้อมนำพระบรมราโชวาท หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และคำสอนทางศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต วงเล็บ 2 เป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็นพลเมืองดี ด้วยการเคารพและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด วงเล็บ 3 ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบจริยธรรม คุณธรรม ศีลธรรม ทั้งโดยส่วนตัวและโดยหน้าที่ความรับผิดชอบต่อสาธารณชน วงเล็บ 4 เป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงาม รวมทั้งรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทย วงเล็บ 5 เคารพและไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ไม่แสดงกิริยาหรือใช้วาจาอันไม่สุภาพ อาฆาตมาตร้าย หรือใส่ร้าย หรือเสียดสีบุคคลใด วงเล็บ 6 วางตนให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชน และระมัดระวังมิให้การประกอบวิชาชีพ อาชีพ หรือการงานของตนเอง คู่สมรส ญาติสนิท หรือบุคคลในครอบครัวของตนมีลักษณะเป็นการกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชน วงเล็บ 7 ไม่รับของขวัญของกำนัล ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคลอื่น และจะต้องดูแลให้คู่สมรส ญาติสนิท หรือบุคคลในครอบครัวของตนปฏิบัติเช่นเดียวกันด้วย เว้นแต่เป็นการรับจากการให้โดยธรรมจรรยา และการรับที่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายให้รับได้ วงเล็บ 8 ไม่กระทำการอันมีลักษณะเป็นการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศ จนเป็นเหตุทำให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเสียหาย หรือกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ โดยผู้ถูกกระทำอยู่ในภาวะจำยอม ต้องยอมรับในการกระทำนั้น และไม่นำความสัมพันธ์ทางเพศที่ตนมีต่อบุคคลใดมาเป็นเหตุ หรือมีอิทธิพลครอบงำให้ใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติหน้าที่อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลใด วงเล็บ 9 ไม่คบหาหรือให้การสนับสนุนแก่ผู้ประพฤติผิดกฎหมาย ผู้มีอิทธิพล หรือผู้มีความประพฤติหรือมีชื่อในทางเสื่อมเสีย อันอาจจะกระทบกระเทือนต่อความศรัทธาของประชาชน ข้อ 10 ผู้บริหารท้องถิ่นพึงปฏิบัติงานตามหน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น การจัดทำบริการสาธารณะ และการใช้จ่ายงบประมาณให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เหมาะสม สอดคล้องกับบริบท สภาพปัญหา และความเสี่ยงทางจริยธรรม ภูมิสังคม ความเป็นอยู่และวิถีของชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม และจารีตประเพณีอันดีงาม เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ข้อ 11 ให้บุคคล ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และผู้ปฏิบัติงานอื่น ที่ผู้บริหารท้องถิ่นแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ และคณะทำงาน ยึดถือปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมนี้ด้วยนะครับ ประกาศณวันที่ 1 มีนาคม 2565 นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็เป็น ในเรื่องของ ประมวลจริยธรรมของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ โดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ออกประกาศนะครับได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2565 นะครับ ซึ่งมีผลถัดจากบังคับใช้เนี่ยถัดจากวันประกาศ ก็คือตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไปนะ